สวัสดีค่ะ TRCARS รถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ วันนี้เราก็พามาพบกับรถ Nissan SYLPHY หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ บอกเลยคันนี้นะคะ สวยงามมากๆ ได้เป็นสีขาวนะคะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยและได้เป็นสีเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ สำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ สวยสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ คันนี้ไม่มีวิ่งฝุ่นดินแดงมาแน่นอนจ้า สำหรับภายในคันนี้นะคะ โอ้โห ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยได้แบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอคอนโซลกลางดีไซน์สวยงามค่ะ หัวเกียร์ของเขาไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ใครได้ไปนะคะ คันนี้บอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะของเขาได้เป็นรถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว เบาะผู้นั่งแถวสองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลย ใครที่สนใจ Nissan SYLPHY คันนี้แล้ว สามารถติดต่อทาง TRCARS ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นออกรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ